มาค่ะ ชาวราศีลัคนาราศีกันย์หมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู energy ความรักกันเลยดีกว่า มาเร็วนะคะหมวยมาเร็วก็เดี๋ยวจะอัดคลิปรัวเลย ถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะให้หมดวันนี้แหละ แต่ว่าดูพลังก่อนนะคะ มาหมวยขออนุญาตดู energy ของชาวกันย์เลยดีกว่าเนาะว่า ตัวตนเป็นไงบ้าง 6ถ้วยค่ะ อัศวินถือถ้วย อัศวินถือดาบ ราชาถือถ้วย 7ไม้เท้า ก็ โทษทีที่เงียบไป เพราะว่ามีเมสเซจเข้า อ่ะ ใต้สำรับเป็นเด็กถือถ้วย ความรักของคุณน่ะ เห็นไหม มีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาเกี่ยวข้องได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนคุยเก่า คนรักเก่าได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ตรงนี้คุณน่ะจะพยายามตัดจบในเรื่องของปัญหา แล้วก็จะมีความมั่นคงในเรื่องของความรัก แล้วก็ บางคนนะคะ มีการวางแผน ที่จะมอบความรักให้คนรักด้วยอย่างใดอย่างหนึ่ง ส่วนสำหรับ ใครที่เพิ่งจบไปเนี่ย มันน่าจะเป็น energy ที่ กลับมาคุยกัน หรือกลับไปคุยสานต่อกับคนเก่าได้ด้วยเหมือนกันตรงนี้นะคะ คุณจะได้รับแถมได้รับชัยชนะ กับคนที่อายุน้อยกว่าคนนี้เนี่ยแหละ เดี๋ยวมาดูฝั่งตรงข้ามกันเลยดีกว่าว่า energy ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ9ดาบ 2เหรียญ 9ไม้เท้า 7เหรียญนะคะ 1ดาบ ครบแล้ว ใต้สำรับเป็น The Tower ตอนนี้เขายังเครียดอยู่นะ บางคืนก็นอนฝันร้าย ไม่รู้ว่าจะ หาทางออกกับคุณกันยังไงดีเขาก็เลือก balance ควบคุมอารมณ์อยู่ อาจจะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง บางคนอาจจะมีการลงทุนร่วมกันนะคะ เขาก็มีการวางแผนแหละ เพื่อที่จะตัดจบกับปัญหาตรงนี้ในอนาคตนะคะ เห็นไหม มันเป็นไพ่ที่แบบว่า 50-50 อะว่าเขาจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ดี ความรักครั้งนี้หมวยว่าน่าจะเป็นเรื่องของ Third party เพื่อนสังคม ญาติพี่น้อง แล้วก็ความรักของเราที่มันจำเป็นที่จะต้องใช้เงินณปัจจุบันนี้ประมาณนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูว่า ไพ่นางฟ้าเนี่ย Romance Angel อ่ะจะช่วยขยายความในบทของความรักชาวกันว่าอย่างไรบ้างนะคะ Getting to know each other ค่ะ Unrequited love Trust ค่ะ Worth waiting for และ Retreat ค่ะ ใต้สำรับเป็น Children บางคู่ก็มีเรื่องลูกเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มันอาจจะต้องใช้เงินแหละ เพราะว่าหมอเชื่อว่าน่า บางคนก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว หรือว่าจะต้องใช้เงินเนาะในเรื่องของลูกเต้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มันมี ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่ก็คุณกันเนี่ยแหละ มีความรักให้มากกว่า เชื่อเถอะความรักครั้งนี้ไว้เนื้อเชื่อใจกันได้กลับมาเนี่ยน่าจะเป็นแบบว่า ตลอดไปอ่ะคบกันยาวเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้มีการ เปิดเผยความลับหรือว่าบอกความในใจซึ่งกันและกันในสิ่งที่ชาวกันอาจจะไม่ได้รู้เนาะ มา คำตอบของนางฟ้าดูซิว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เด้งออกมาแล้ว Perfect full solution ค่ะ Within the next few months นะคะ Compromise No need to worry ค่ะ Perfect timing และใต้สำรับเป็น Are you ready นะคะ จำนวนเดือนเนี่ยแหละเดี๋ยวจะได้มีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง ในเรื่องของการเงินหมวยเชื่อว่าแบบนั้นอาจจะเป็นคุณกันอาจจะเป็นคนที่ต้องรับภาระ ดูแลครอบครัว ดูแลครอบครัวตัวเองด้วย ดูแลลูกด้วยตรงนี้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องคิดมากนะ ตรงนี้เป็นจังหวะที่ดีละ สามารถทำอะไรได้อีก หลายช่องทางนะคะ การให้เน้นเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินตรงนี้จะปังอย่างที่หมวยเคยบอกไปคลิปการงานการเงินความรักของชาวกันไปย้อนดู ย้อนดูได้ ย้อนดูแบบไปดูทีหลังได้ว่า <coughs> เสียงหายชาวกันเนี่ย จะปังในเรื่อง ช่องทางหารายได้เพิ่มนะคะ รายได้ที่2แล้วก็หมวยจำได้ทุกคลิปแหละ ดูดวงใครหมวยจำได้หมด แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของโลกโซเชียลออนไลน์ตรงนี้ก็จะปังนะกันก็พยายามนะคะ Hurry up ก็ช่วงเนี้ยมันเป็นยุคเก้าและผู้หญิงอ่ะ ต้องเหมาะกับเครื่องสำอางแล้วก็ค้าขายออนไลน์เนี่ยถึงจะปังนะคะ มาสุดท้ายแล้วว่าชาวลัคนาราศีอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับกันบ้างนะคะ Taurus ค่ะราศีพฤษภเป็นธาตุดิน Aquarius ค่ะ ราศีกุมภ์เป็นธาตุลม Virgo ค่ะ ราศีกันย์ด้วยกันเองเป็นธาตุดินนะคะ และเปิดเพิ่มนะคะ เพราะว่ามันซ้ำ Cancer ค่ะ ราศีกรกฎเป็นธาตุน้ำ ขอจบลัคนาราศีกันย์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ ช่องสีแดงนะคะ มานี่ กดไลค์กด Subscribe ไลค์แชร์ได้นะคะ TikTok ก็เข้ามาได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูดวงนะคะ กดไลค์นะคะ ถามค่าครูหมวยได้ ก็ขอให้ชาวกันย์ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก เดือนนี้มันอาจจะร้อนระอุแหละ อาจจะมีเบาะแว้งหรือว่าเลิกกระทันหันฉับพลัน แต่ว่าถ้าเป็นคู่กันแล้วอ่ะมันมีความรักมากกว่า ไม่อยากสูญเสียกันไปอ่ะ มันก็จะอีกฝ่ายหนึ่งก็จะประคองกันไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็ หน่วยเชื่อว่าการเวลามันจะทำให้ทุกอย่างเบาบางลง แล้วก็เกิดความชัดเจนขึ้น ถ้าคนเป็นคู่กันแล้วนะ ยังไงก็หนีกันไม่พ้นหรอก หมวยเชื่ออย่างนั้น แล้วก็ในเรื่องของความรักหมวยก็ support แล้วก็ cheer up ทุกคู่แหละ ถึงแม้ว่าปัจจุบันตอนนี้หลายคนที่หมวยดูไพ่นะคะ ปัจจุบันนี้มันยังไปต่อกันได้ บางคนถ้าเป็นคู่เวรคู่กรรมหมวยก็จะดูแค่ขณะในช่วงเวลาตรงนี้ที่เขาดู แต่ในอนาคตหมวยก็คือบอก guideline ไปแล้วว่ามันควรที่จะต้อง เตรียมใจรับส่วนหนึ่งนะ แล้วก็อาจจะต้องเหมือนแบบทำบุญด้วยการแก้เคล็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่หมวยเชื่อว่า มันไม่มีการ ลาจากไหนที่ มันไม่ทรมานนอกจากการจากเป็นอะการจากเป็นมันคือดีที่สุด ได้รับรู้อีกฝั่งหนึ่งว่าอีกฝั่งหนึ่งคือใช้ชีวิตดีแล้วอะไรเงี้ย <coughs> เสียงหายเมื่อคืนคอนเสิร์ตเยอะ <laughs> แล้วก็ มันดีกว่าจากตายนะทุกคน ถ้าจากตายก็คือไปแล้วอ่ะ แล้วมันไม่ได้พูดในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งต้องการที่จะพูดนะคะ ก็คือหมวยก็อยากจะเชียร์แหละว่าถ้ามันคู่ที่ใช่หรือไม่ใช่อ่ะ เราพูดคุยในขณะที่ยังมีลมหายใจกันอยู่ดีกว่าเนาะ รักษากันไว้นานๆนะคะ ก็ cheer up ความรักแล้วก็ทุกคู่ด้วยนะคะ โชคดีค่ะ บ๊ายบาย